สวัสดีครับ ผมนายทีอายุ สี่สิบสี่ ปี อยู่จังหวัดบึงกาฬได้สั่ง เอ็น วี เจ็ด ให้ลูกที่เป็นลมชักทาน น้องอายุ เก้า ขวบ เป็นชักเกร็งกระตุกควบคุมตัวเองไม่ได้ หลังจากได้ทาน เอ็น วี เจ็ด ไปแล้ว อาการชักของน้องก็ดีขึ้นอย่างชัดเจน คือตั้งแต่ทานมา น้องไม่เคยมีอาการชักเกร็งมาเลยครับ การพูดจาน้องพูดชัดขึ้นจากเมื่อก่อนไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ การนอนของน้องก็สนิทขึ้น และอาการภูมิแพ้ผื่นที่เคยเป็นก็หายไปแล้ว น้องไม่ค่อยป่วยเลย สดใส ร่าเริง อารมณ์ดี เก่งขึ้น และสิ่งที่พ่อแม่วิตกมากที่สุดก็คือ อาการของน้องและได้พบ เอ็น วี เจ็ด ที่ทำให้พ่อแม่สบายใจสุดๆ และคงจะทานไปอีก เพื่อให้ไปเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอของร่างกายของน้องต่อไปครับผม ขอบคุณครับ
รีวิวชุดคอร์สธรรมชาติบำบัดกับ เอ็น วี เซเว่น ค่ะ
ปกติอาการครั้งแรกของน้องก็คือชักกระตุกครั้งเดียว แล้วก็มีอาการเกร็งชักกระตุกแล้วก็เกร็งแล้วมีสติก็ได้มาทาน เอ็น วี เจ็ด สามกล่อง จากที่ทานก็ไม่มีอาการอะไรเลย ปกติดีทุกอย่าง จากที่ทานมาทั้งหมดก็คือ สาม กล่อง ครั้งแรกแนะนำให้กินคุณหมอแนะนำให้ทาน เอ็น วี เจ็ด วันละครึ่งเม็ด แล้วทีนี้ทานมาเรื่อยๆ หมดหนึ่งกล่อง คุณหมอก็ให้แนะนำให้ทานเป็นวันละหนึ่งเม็ด น้องก็ปกติดี ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ทำให้การพูดจาของน้องทุกอย่างก็ดีขึ้น ไม่เหนื่อย เรียนกับเพื่อนได้ปกติ พูดจาชัดเจนขึ้น มีความคิดที่ดีขึ้น ว่าจะให้น้องทานเพิ่มอีกประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณครับ